เฮ้ย เฮ้ย กูได้เซรุ่มตัวใหม่ละให้มาลองเซรุ่มใหม่หน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูผมแล้วผมจะเข้าไปเอาตังค์เฮ้ยผมเฮ้ยผมได้หนึ่งหมื่นดอลลาร์เอ้ย เฮ้ยกูได้หนึ่งหมื่นดอลลาร์เออทำไมตัวยาว
อะไรแก
คนสมชาย
ว่าไง
ทำไมมิสเตอร์บีตัวยาวขึ้นอ่ะ
มาเร็วดีกว่าท่านไม่มีอะไรจะพูดเยอะกลับมาเร็วออกมาเร็ว
พิซซ่าเบ้
เออผมขอเข้ามานะครับศาสตราจารย์
ชิบหายชิบหายชิบหายแล้วปิดประตูดิ ปิดประตู
<laughs> ประตูต้องรอปิด
เฮ้ยอะไรอ่ะ ต้อง ต้องรอสักพักก่อนนะ
เฮ้ย เออต้องรอกัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ไม่โฮซับเจ็คละ ฮะ <laughs> ศาสตราจารย์
เฮ้ย มันพิมพ์
ศาสตราจารย์
โอ้
เข้าไปดิ
ไม่ไอ้เหี้ยมึงดูดิมัน I can see you อ่ะกู กูเดี๋ยวมึงนะ ไปตรงนี้เผื่อ สมชายดิสมชายไม่เล่า เฮ้ยมันเริ่มเปลี่ยนสี
เออเอ้ย เริ่มเปลี่ยนสี
เอ้ยเดี๋ยวบ่ายสองครึ่งผมต้องไปประชุมกับทางบริษัทใหญ่ก่อนนะ
อะไรครับท่าน
แต่เดี๋ยวขอดูงานของคุณก่อนแล้วกัน
อ๋อโอเคได้
เป็นไง มันยังไม่มันยังไม่สำเร็จผลเนี่ยเดี๋ยวผม
อ๋อ จริงๆไม่กด unlock door unlock อยู่ door ได้นะผมจะเข้าไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว ได้ของกูได้
กด unlock อ่ะ
ได้ได้ได้มึงกูปิดประตูเฮียนี่ก่อน unlock door ตรงไหน
ฝากตัวด้วย
เอออย่าอย่ามันมันรุนแรงมัน้รุนแรงมันรุนแรง
โอ ยเหี้ย
มันรุนแรงมัดไว้มัดไว้โอ้ยโอ้ย เออเหี้ย
ดูกันท่านไปดูเข้าไปดู
เอาละ
โหมาแล้ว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 
ไหนดูซิ
เฮ้ยมี research lab ด้วยเราสามารถเอาไวรัสมารวมกันแล้วก็มา research ได้
นี่ก็น่าสนใจดีจัดเลยสนใจสนใจ
อ่ะมาเนี่ยเนี่ยเออผมเพิ่งไปไอ้นี่มาว่าเราบริษัทเรามีเอ่อที่ research คือเราสามารถเอาของมาวางแล้วเราก็มา research นี่ไงไวรัส mix อันนี้เป็นบอทอันนี้อ๋อมันมีอะไรเยอะกว่าที่คิดอ่ะ เฮ้ย
mutant กับ ไฟ จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตชิ้นใดจะกลายเป็น X-Men คนต่อไป และสร้างซูเปอร์ฮีโร่ หวังว่ามันจะเป็นคนดีนะ ใช่ไหมศาสตราจารย์สมชายอยู่ไหนนะวางยังวางแล้วใช่ไหม
ผมก็คิดว่าอย่างนั้น ผมก็คิดว่างั้น
เอาละ สิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ เรากำลังสร้างนี้จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลวันนี้เอาจะกลายเป็น mutant คนต่อไปเป็น
<laughs>
X-Men
มันแน่
นี่ดูดิไฟแมนเฮ้ยเลือดเพิ่มด้วย เอาแหละชีพจรปกติไม่มีอันตรายแต่ว่ามีไฟสะเก็ดไฟออกมาเกิดอะไรขึ้นหรอสมยงกันไหนเป็นไงบ้าง
ร้อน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 
แต่เลือดดูชีพจรปกตินะแล้วก็เอ้ย
ฮะ
เขาตายแล้ว
เลยเขาร้องออกมาแล้วมันจะทำเขาร้องมาแล้วอ้าวตายเลย
เขาตายแล้วสงสัยสูตรจะผิดพลาดเราไปทำพิสูจน์ใหม่ดีกว่าตอนนั้นเรามีคนทดลองคนต่อไปชื่อว่าเออชื่อว่ามินนี่ ตามมา
ไอ้ เออ
สูตรนี้จะไม่สูตรนี้ไม่เหมาะสูตรนี้ไม่เหมาะมินนี่มินนี่ใครยังไม่รู้เลยใครอ่ะ
จะโดนไหมเนี่ย อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคจริงๆเฮ้ย super speed toilet
เฮ้ย
ดีดมดมดมเย็นเย็น
น่าสนใจมากเลย toilet เนี่ย
เอามาเลย toilet
ทางการจะส่งมานะ เอา toilet กับอะไรดี toilet กับ chainsaw ไหม เราต้องส่งให้คุณดาฟักบูมนะตัวเนี้ย
เออเออ
toilet chainsaw กัน เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ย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 
เชี่ยเฮ้ยทับเทคนี้เหมือนจะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ปล่อยมาเดินเล่นปล่อยมาเดินเล่น
Chainsaw Man ไอ้น้อง เฮ้ย toilet chainsaw ไอ้เหี้ย ทำไมกูเข้าใกล้แล้วเลื่อนรถอ่ะ
แคนซอยเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูผมแล้วผมจะเข้าไปเอาตังค์เฮ้ยผมโอ้ยผมได้หนึ่งหมื่นดอลลาร์เอ้ย เฮ้ยกูได้หนึ่งหมื่นดอลลาร์เออทำไมตัวยาว คนสมชาย
ว่าไง
ทำไมไม่จะมีตัวยาวขึ้นอ่ะ
มาเร็วดีกว่าท่านไม่มีอะไรจะพูดเยอะกลับมาเร็วออกมาเร็ว
เปิดประตู มิสเตอร์บิทเขาเป็นคนเขาดูเป็นคนดีอ่ะทำไมอ่ะทำไมเขาตัวยาวขึ้นอ่ะ หมายความว่าไงอ่ะ เฮ้ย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 มันจะไม่เป็นไรอ่ะไม่ควรลองเปิดประตูให้เขาออกมาดิ มิสเตอร์บีส เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาไปทำอะไร
ออกมาเร็ว
ตัวทะเลาะรถตัวทะเลาะรถกดปุ่มไม่จะเสีย เฮ้ยเราไปสร้างเซิร์ฟรวมแล้วปล่อยออกมาไหมน่าจะมัน
เอ้ยคนยั่วเอ้ย ยั่วเลย
เรา
<laughs> ไม่เราไม่รู้
เฮล ไอ้ มันจะไม่ได้
<laughs> คนมาแล้วคนมาแล้ว เข้าไปเลย ตายตายตาย
มิสเตอร์บี เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วนี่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 
นี่คนเยอะคนเยอะคนเยอะเนี่ยตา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 ย
ห้องนี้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  มิสเตอร์บีอะไรค่ะ
มิสเตอร์บี
อะไรผสมตัวต่อไป มันจะสร้างตัวหนึ่งออกมาเหมือนกันไม่ต้องห่วง ต่อไปเอาเป็นตัวอะไรดี
มาแล้วโอ้โหสีม่วงด้วยหืม
เอ อเดี๋ยวเธอว่ากูเกิดการผสมผสาน
เออ ไอ้ไม่ได้
เฮ้ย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 
รีบไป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 
ไป
รีบไปรีบไป
ไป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 ใครพาไม่เข้ามา
โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้อะไร
เฮ้ยเราต้องเอาตัวนี้ไปสู้กับมิสเตอร์บีพี่ต้องเอาตัวนี้ไปสู้กับมิสเตอร์บี
แล้ว แล้วแล้ว เป็นเป็นเป็นไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ตัวนี้เราต้องเราต้องเอาไปสู้กับมิสเตอร์บีพี่
แล้วรู้สึกซูเปอร์ฮีโร่ว่าฝ่าไม่ได้บินนะ
ตอนนี้ด็อกเตอร์กำลังรับประทานอาหารโอ
ไม่แต่ ไม่แต่บินกำลัง กำลัง เลือดแต่ละคน เฮ้ยมันจะบินจะตายแล้วเว้ย
โอ้ย โอ้ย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 
เฮ้ยอะไรไม่ได้
โอ้ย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  อะไรอะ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  พวกเรานี่แม่งโคตรกลัว
ถ้ามิสเตอร์บีทกีเมดไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พวกเรามาโคตรพวกเรามา
ตายป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยยังอยู่เหี้ยอยู่นี่เลยมิสเตอร์บีว่ะ
เราโคตรป่วน
ว้ามันจะเป็นอะไรมันจะเป็นอะไรเฮลเฮล อ้าว
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
อ้าวชิบหาย
มาแล้วมาแล้วตัวใหม่
ดูขึ้นมาที่ลอยตัวอะไรอะตัวอะไร อันนี้เป็นเด็ก
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
กูไม่รู้แต่กูฉีด เอส ซี พี ไปด้วยตอนนี้ เฮ้ยมันสู้กันมันสู้กัน
มันสู้กันวะ
เฮ้ย
มันสู้กันมันสู้กัน
เฮ้ย
ตาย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 เฮ้ย
เรากำจัดมันได้แล้ว
เฮ้ย
เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์